ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Mir four Mir four หรือ MIR4 กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำนะสำหรับมือใหม่หรือผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งรู้จักกับเกมนี้หรือเพิ่งได้มาสนใจที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับว่ามือใหม่เนี่ยควรรู้อะไรบ้างนะครับในการเล่นเกมนี้นะ ซึ่งเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Mir four นะครับเป็นเกมที่มีระบบ Smart Chain เข้ามานะครับนั่นก็คือระบบหาเงินนะครับโดยใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับจะมีการใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีเปลี่ยนหมุนเวียนเพื่อทรัพยากรในเกมนะครับโดยการหาเงินจะมีคลิปแยกสอนไปแล้วนะสำหรับการหาเงินในเกม Mir four นะครับก็สามารถไปเลื่อนดูได้นะครับในช่องผมซึ่งในช่องผมมีเกม Mir four อยู่ไม่มากนะครับก็สามารถหาเจอได้ง่าย ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันกับเกม Mir four ก่อนนะครับสำหรับเกม Mir four เป็นเกม Play to Earn นะครับ แปลตามตัวก็คือเล่นเพื่อรับนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือเล่นเพื่อเอาเงินนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้มีเกม Play to Earn นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลายเกมไม่ว่าจะเป็น Axie Infinity นะครับ แทน Arena นะครับ ซึ่งผมจำได้ไม่หมด เพราะมันเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ Mir four ต่างจากเกมอื่นนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะ ก็คือระบบ gameplay นะครับ gameplay ของ Mir four นี่ค่อนข้างสนุกนะครับ ต่างจากเกมอื่น Axie Infinity นะครับเขาจะเน้นไปที่การหาเงินนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้เน้นในระบบการเล่นนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าแค่เข้าไปเอาตัวละครลงไปโง่ๆก็ ได้เงินนะครับ แต่สำหรับ Mir four คุณจะมาหาเงินแบบนั้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้เขาจะบังคับให้พัฒนาตัวละครเรื่อยๆนะครับ เมื่อใดที่คุณเมื่อใดที่คุณหยุดพัฒนาตัวละครตัวละครคุณจะล้าหลังทันทีนะครับล้าหลังยังไงนะครับ เมื่อคุณจะไปหาทรัพยากรเพื่อเอามาขายเป็นเงิน เข้ากระเป๋า wemix ของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเข้าในจัตุรัสเวทมนต์หรือยอดหุบเขาลับแลนะครับ คุณอาจจะโดนคนที่พลังเยอะกว่ามาฆ่าคุณเพื่อแย่งทรัพยากรนั้นไป เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคนที่เล่นเกมนี้คุณต้องพัฒนาตัวละครอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการหาเงินสำหรับเกมนี้นะครับ ขั้นต่ำคือเลเวล สี่สิบ นะครับสำหรับคนที่อยากรู้วิธีการหาเงินนะครับ ช่องผมก็มีไว้สอนไว้แล้วนะครับ ว่าขั้นตอนการหาเงินในปัจจุบันนี้เขาทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็ไปเลื่อนดูได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมของค่าย WeMade นะครับ โดยจะใช้เหรียญตัวกลางเป็นเหรียญ wemix นะ คุณสามารถเอาเหรียญ draco หรือเหรียญไฮด้าเข้าในบัญชี wemix ของคุณเพื่อขายเป็นเหรียญ wemix แล้วก็เอาเหรียญ wemix นี้แลกเป็นเหรียญคลายเพื่อเอาเข้า Binance หรือจะส่งเข้าเว็บ Xmix เพื่อแลกเป็นเงินบาทเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีถอนเงินผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวละครนะครับสำหรับตัวละครในเกมนี้จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สายนะครับ ก็จะมีนักรบนะครับก็คือ Warrior แล้วก็หอกนะครับ แล้วก็เซียนเต๋าเวท แล้วก็ธนูนะครับ โดยแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันและจุดเด่นที่ต่างกันนะครับ เริ่มจากอ่า Warrior นะครับก็คือนักรบจะเน้นไปที่ความถึกนะครับ เน้นสายแทงนะ ต่อไปก็เป็นอ่าหอกนะครับ จุดเด่นก็คือ พี วี พี นะครับ ตัวหอกเป็นอีกตัวหนึ่งที่โมเดลค่อนข้างหล่อเหลาเอาการนะครับ เป็นตัวที่นิยมอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณเห็นบ่อยแน่นอนนะครับสายหอก สายหอกจะเน้นไปที่ด้าน พี วี พี นะครับ พี วี พี ในเกมนี้อาจจะเป็นอันดับหนึ่งของเกมได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นเซียนเต๋านะครับ เซียนเต๋าก็คือตัวละครที่ฟาร์มอยู่ข้างๆผมนั่นเองนะครับ เซียนเต๋าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนเล่น เพราะอะไร เพราะเซียนเต๋าเป็นตำแหน่ง support นะครับ มี skill heal และ skill ชีวิตเพื่อนนะครับ ไม่ต้องให้เพื่อนไปวิ่งมาจากบ่อใหม่นะครับ มีประโยชน์มากในการลงดันบอสต่างๆนะครับ เป็นตัวละครที่สำคัญแต่คนเล่นค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าคุณมาเล่นกับเพื่อนเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นเซียนเต่าเพื่อให้ปาร์ตี้เพื่อนในทีมของคุณเนี่ยพัฒนาไปได้แบบรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นคนเดียวผมบอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับเพราะเซียนเต่าเป็นตัวละครสาย sup นะ skill โจมตีอาจจะแรงไม่เท่าไม่เท่าอ่าตัวละครอื่น อาจจะทำให้คุณฟาร์มช้ากว่าตัวละครอื่น ต่อไปก็เป็นจอมเวทนะครับพ่อมดโดยจอมเวทตัวนี้จุดเด่นก็คือ damage ระยะไกลแล้วก็ damage เป็นวงกว้างค่อนข้างแรงนะครับแต่ตัว mage นี่เก่งกับมอนนะครับช่วงต้นเกมอาจจะดีเพราะ skill เป็นวงกว้างอาจจะฟาร์มมอนเร็วนะครับแล้วก็ damage ใส่ monster เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแต่เมื่อคุณเลเวลเยอะๆพลังเยอะๆนะครับช่วงพลัง เจ็ดหมื่น ขึ้นไปเนี่ยคุณอาจจะสู้ พี วี พี กับใครแทบไม่ได้นะเพราะว่าตัวละครอื่นค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของ พี วี พี นะต่อไปก็เป็นตัวธนูนะครับตัวค่อนข้างฮิตตัวหนึ่งเลยนะครับแต่เมื่อไม่นานมานี้ตัวธนูเพิ่งโดน nerf skill ไปนะครับทำให้ skill ค่อนข้างเบามากนะครับความนิยมอาจจะลดลงนะครับแต่ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับการฟาร์มเวลนะซึ่งตัวธนูตัวที่ผมเล่นนี้มี skill ที่เป็นวงกว้างค่อนข้างเยอะนะครับและ skill ค่อนข้างแรง พี วี พี ก็ ดีในในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าสู้ในในระยะประชิดอาจจะสู้ตัวหอกไม่ได้นะครับ แต่ถ้ารักษาระยะห่างดีๆ นี่ก็ตัวธนูก็ได้เปรียบมากนะครับ ต่อไปก็เป็นระบบ clan นะครับ ระบบ clan สำคัญยังไงนะครับ ระบบ clan สำคัญมากสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณยังไม่มี clan ให้คุณรีบหา clan อยู่ เมื่อคุณมีเข้ามาใน clan มันจะอยู่หน้านี้ ซึ่ง clan ผมแนะนำว่าคุณช่วยอัพภารกิจไม่ใช่ดิ อัพเทคนิคของ clan ช่วยหัวหน้า clan นะครับ ก็คือกดมาตรงเทคนิคคุณก็เลื่อนหาเลยตรงไหนมีคำแนะนำแบบนี้นะคุณก็กดเข้าไปแล้วก็กดร่วมมือนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ skill ทะยานสูงสุดเมื่อคุณอัพ แล้วหัวหน้ามาเลื่อนระดับนะครับ เนี่ยพวกไอ้ skill ของ clan พวกนี้ของ clan ผมระดับสิบหมดแล้วนะ เมื่อคุณเข้า clan และ skill ทะยานสูงสุดตรงนี้ก็คืออันนี้แหละเพิ่มขึ้นนะครับ มันสามารถบวกพลังลบให้คุณค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าช่วยกันพัฒนา clan นะครับ แล้วก็การเพิ่มพลังลบนะครับ การเพิ่มพลังลบสามารถเพิ่มยังไงได้บ้างนะครับ ก็คือหนึ่ง up level นะครับสองก็คือ clan อย่างที่ผมบอกไป ต่อไปก็สามก็คือการใส่อุปกรณ์นะครับ พัฒนาอุปกรณ์ของคุณจากสีเขียวขึ้นสีฟ้า สีฟ้าขึ้นสีแดง สีแดงขึ้นสีทองนะครับ ซึ่งขึ้นสีแดงกับสีทองนี่ค่อนข้างขึ้นยากนะครับ ซึ่งผมเล่น ไอ ดี นี้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วผมเพิ่งได้สีแดงแค่อันเดียวนะครับ แถมยังอยู่ขั้นหนึ่งนะครับ โดยแต่ละสีนะจะมีขั้นไปนะครับ ก็คือขั้นหนึ่งก็คือไม่มีอะไรเลย ขั้นสองขั้นสามก็จะมีตัวเลขโรมันขึ้นบอกขั้นนะครับ ก็คือขั้นสี่ขั้นสองขั้นสามนะครับ แล้วก็บวก อ่าอุปกรณ์นะครับ ยิ่งบวกเยอะยิ่งพลังรบเพิ่มเยอะนะครับ ต่อไปก็เป็นสัตว์วิญญาณนะครับ สัตว์วิญญาณคุณต้องปลดหอคอยพิชิตก่อนนะครับ คุณถึงจะใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้ขึ้นเยอะๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมปลดถึงอ่าสามารถเปิดช่องใส่สัตว์วิญญาณได้ทั้ง ห้า ช่องแล้วนะครับ ซึ่งก็คุณอยากเล่นสายไหนก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟาร์ม สาย พี วี พี สายตีบอสนะครับ ซึ่งคุณไม่ต้องเปลี่ยนสัตว์วิญญาณทุกครั้งที่คุณจะทำ เหตุการณ์ต่างๆนะครับ คุณสามารถเลือก ลำดับตรงนี้เพื่อใส่สัตว์เลี้ยงวิญญาณที่ต่างกันนะเพื่อแต่ สถานการณ์ที่ต่างไปนะ ต่อไปก็เป็นววิชานะครับ skill นั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าอันดับแรกคุณต้องอัพทุก skill ให้ถึงให้ถึงขั้นสี่นะครับ จากนั้นคุณก็พยายามหาสมุดวิชานะครับ โดยเมื่อถึงขั้นสี่แล้วสมุดวิชา มันจะไม่สามารถใช้อันเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามหามาอัพให้แต่ละ skill ถึงขั้นที่เจ็ดนะครับ พยายามให้ถึงขั้นที่เจ็ดทุก skill นะ ซึ่งปัจจุบันผมก็มีถึงขั้นที่เจ็ดอยู่สองอันนะครับ เมื่อถึงขั้นที่เจ็ดแล้วเราจำเป็นต้องใช้สมุดหนังสืออ่าสีแดงนะครับ ซึ่งสีแดงหาค่อนข้างยาก แต่ก็ ไม่เกินมือนะครับ ก็พยายามสู้ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นศิลานะครับ ศิลาปีศาจก็คือคุณสามารถหามาใส่ได้ผมโดยผมแนะนำนะครับว่าอันดับแรกผมแนะนำให้คุณหาศิลาสีแดงก่อนนะครับ เพราะว่าศิลาสีขึ้นสีแดงเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับผมมันขึ้นง่ายที่สุดในอุปกรณ์ทั้งหมดในเกมนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ให้พยายามพัฒนาศิลาปีศาจให้ขึ้นสีแดงก่อนเพื่อนนะครับ เมื่อขึ้นขึ้นสีแดงแล้วพลังรบก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแนะนำต่อไปก็เป็นการหาทรัพยากรนะครับ เมื่อกี้ลืมนะครับ การเพิ่มพลังอีกอย่างหนึ่งก็คือการอัพพิชิตนะครับ โดยการอัพพิชิต คุณสามารถอัพแต่ละอันตามเงื่อนไขนะ เมื่อคุณทำเงื่อนไขทำตามเงื่อนไขที่มัน บอกไว้ตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ ซึ่งแต่ละขั้นของแต่ละอย่างนะครับ จะเพิ่มพลังรบค่อนข้างเยอะนะครับ โดยการหาเงินหรือการไปพื้นที่ต่างๆ ก็จะมีเงื่อนไขการผ่านพิชิตด้วยนะครับ ถ้าคุณยังผ่านพิชิตอันนี้บางอันไม่ได้นะครับ คุณอาจจะเข้าพื้นที่ใหม่ยังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าต้องพัฒนาพิชิตด้วยนะครับ จากนั้นก็เป็นการฝึกฝนนะครับ สภาวะร่างกาย ผมแนะนำว่าคุณมีทรัพยากรคุณก็ยัดใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็พลังชีพนะครับ พลังชีพผมแนะนำนะครับ อย่าอัพมั่วนะครับ ถ้าคุณจะอัพพลังชีพผมแนะนำให้คุณมาอัพตามพิชิตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คืออันนี้นะ โดย มันจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นอ่าเงื่อนไขนะครับ ผมแนะนำให้คุณกดเข้าไปอ่าให้คุณดูก่อนนะ นี่ เลื่อนขั้นเสริมเทคนิค กล้ามเนื้อเป็นหกดาวก็คือ อันนี้นะ เทคนิคกล้ามเนื้อเก้าหยินเก้าอย่างนะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพตามพิชิตนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณอัพมั่วเนี่ย ทรัพยากรในการอัพพลังชีพเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ ก็คือพวกนี้ค่อนข้างหายากนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้อัพตามพิชิตนะครับ จะทำให้พัฒนาตัวละครได้เร็วขึ้นนะครับ และบวกพลังลบนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปก็เป็นการหาทรัพยากรนะครับ เมื่อคุณอยากได้ทรัพยากร ยกตัวอย่างเช่น คุณจะสร้างอุปกรณ์สีฟ้านะครับ ก็คืออาวุธเมื่อคุณเข้ามาตรงสร้างคุณก็จะเห็นนะครับ ว่ามันต้องการอะไรบ้าง คุณสามารถกดที่อุป ไอเทมที่คุณต้องการแล้วคุณก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าคุณสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็จะมีการขุดยอด ยอดเขาลึกลับจัตุรัสเวทมนต์ในตลาดหรือร้านค้าแคนนะครับ หรือถ้าเป็นอุปกรณ์สีเขียวนะครับ ก็จะมีวัตบอกค่อนข้างเยอะนะครับที่มานะนี่นะครับ ถ้ามันขึ้นมีตัวอักษรจีนขึ้นแบบนี้แปลว่าเราทำมาแล้วนะครับ ก็คือไปเอาอีกไม่ได้นะ มันก็คือภารกิจของอ่าภารกิจรองของเรานั่นเองนะและคุณยังสามารถเข้ามาตลาดเพื่อหาซื้อของที่คุณต้องการเพื่อเอาไปพัฒนาตัวละคร หรือเอาของมาขายเพื่อหาทองนะครับ ก็คืออันนี้ หาทองตรงนี้เพื่อเอาไปซื้อสิ่งของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dark Steel นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจขุดนะครับ สามารถเติมเอาทองมาซื้อก็ได้ หรือ หาของหาหาหาของมาขายเพื่อเอาทองแล้วก็มาซื้อ Dark Steel ก็ได้นะครับ นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ คนที่จะมาเล่นก็เตรียมใจไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ถูกสร้างมาเพื่อระบบสงครามนะครับ เมื่อคุณไปพื้นที่ที่สามารถฆ่ากันได้โดยไม่มีไม่มีบทลงโทษ คุณมีโอกาสที่จะถูกฆ่าได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามพัฒนาตัวละครเพื่อให้ตัวละครคุณอยู่รอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม ฝันดีครับ